สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัญญา อัญญาค่ะ วันนี้เรามางานอะไรนะลูก
มาจากคลีน
เอ้ย มางานอะไร
เรามางานอะไรนะคะ
มาจิคลีน
คลี มายาคลี
นี่ มาจิคลีนหอมไหมคะ
หอม
หอม แหมพรีเซนเตอร์เขาขายของเก่งจริงๆ confirm confirm ที่จำนวน สี่สิบหก คนนะคะ คนที่มีสิทธิ์จะได้ของรางวัลมีแค่ สี่สิบหก คนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรายืนตรงนี้ค่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับลูก
นาบี
น้องพี นะคะอ่ะ Magiclean Natural Essence นะคะ เป็นน้ำยาถูพื้นที่มีสารสกัดจากธรรมชาติก็คือ Chamomile Essential Oil ค่ะ แล้วก็มีผลผ่านการพี่พีสวัสดีค่ะ
วิธีสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Magiclean Natural Essence นะเป็นมิตรอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สาม กลิ่นเป็นกลิ่นจากธรรมชาติด้วย คือ Uplift Story Peaceful Story นะคะ แล้วก็ Dancing Story นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรายืนยันผู้เล่นกลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามาที่หน้าเล่นเกมค่ะ อันนี้คือ
ต้องตีตื้นแล้ว
เป็น test เป็น test เป็นการทดสอบ เกมจะแบบนี้ ซึ่งคำเฉลยของคำถามข้อที่หนึ่งก็คือ น้องไอวากับอัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Magic Clean for Natural Essence นะคะ อันนี้ยังถือว่าไม่มีคะแนนวอมวอมวอมอ่าคุณพี่เสื้อชมพูที่ตอบผิดนั้น ยังให้อภัยอยู่ โอเคนะคะ เกมจะเป็นแบบนี้ เราจะต้องมีสมาธิกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ ไปกันต่อที่คำถามข้อที่สองค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น rank นะคะไทย สิบเอ็ด ท่านนี้ สิบเอ็ด ท่านที่ตอบผิดคือยังไงคะคำตอบคือ Chamomile Essential Oil
ไหนใครตอบถูกใครยกมือสิคะ
ใครตอบถูกยกมือ
อ๋อ
โอ้โห
อ่าไหนใครตอบผิดยกมือ
มันจะหลอกกันอยู่นิดเดียวนะคะ อ่ะ ranking ค่ะ แล้ว rank จะขึ้นแบบนี้ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สอง เนี่ยคือใคร ตอนนี้นำอยู่นะคะ โอเค คำถามประมาณนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะโอ้ยง่า นะคะเอาละค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ Magic Clean Natural Essence ของเรานะคะปลอดภัยจากเด็กๆแล้วก็ต้องไปซื้อนะคะแต่ตอนนี้คิดว่าซื้อกันมาเยอะพอสมควรแล้ว ซื้อแล้วก็ต้องซื้ออีกถูกต้องค่ะ เอาละค่ะไปกันต่อที่คำถามที่สามกันเลยนะคะ คำถามที่สามมาค่ะ
เล่นกับพื้นทำกิจกรรมต่างๆ พัฒนาการต่างๆเนี่ยเริ่มจากพื้นเลย
เนี่ยนะ
ดูอย่างที่เห็น โตป่านนี้ก็ยังอยู่กับพื้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นนะคะจุดเริ่มต้นของความสะอาดมันคือผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดพื้น
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่ผ่านการทดสอบการระคายเคืองอะค่ะบางทีอะเราเป็นคุณแม่ที่แบบว่า ช่างคิดช่างเลือกอะค่ะเราก็จะกังวล
ค่ะ
ว่าโอเคพื้นสะอาดก็จริงแต่จะมีสารเคมีตกค้างที่ทำให้ผิวเด็กระคายเคืองไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวมาจิคลีนนะคะเขามีการทดสอบการระคายเคืองอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว confirm เลยนะคะจากที่เราเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์กันมาตั้งแต่พี่ทีน้องพีนะคะมาจนถึงวัยด้วย มีสมาธิกันเยอะๆนะคะเอาละค่ะขอดูอัปเดต ranking หน่อยอันดับเปลี่ยน อันดับเปลี่ยน ไปกันต่อเลยไหมคะข้อที่ห้าค่ะ คำถามค่ะข้อไหนไม่ใช่กลิ่นนะคะแถบสีเขียว Playful Story ไม่มี โอเคนะคะ ไม่มีสีเขียวถูก
สีเขียวถูกลูก
โอ้ พี่พี่ พี่พี่กดสีอะไรคะ
พี่กดสีเลด
กดสีอะไรไปคะเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ทีกดสีอะไรครับ
ซีเร
โอ้โหพรีเซนเตอร์กดสี
อ๋อ
red
เอาเอาเหรอคะอุ้ยน่าต้องเป็นที่ระบบแน่ๆเลยค่ะ ระวังนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ทีและน้องพีเล่นด้วย
ดูหน่อยสิว่าเฉลยถูกไหม มีคนตอบข้อสิบสอง เนี่ย
มีคนตอบ
อายาริ
สีแดงมีคนตอบสีแดงสิบสองคนค่ะ
เรียกว่าลิ้นพันตอนระหว่างสะกดลิ้นมันพันนิดนึงก็เลยแบบไปสีแดง
สะกดไม่ทันเลยทีเดียวโอ้โหถึงกับต้องขอเช็คด้วยตัวเองใกล้ๆ
ใครตอบสีเขียว
เลือกที่จะแตกต่าง
มีคนตอบถูกตั้งสามสิบเอ็ดคน
ฉีกฉีก
นี่นะคะซึ่งคำตอบก็คือ
เพราะว่าพ่ออาจจะสะกดผิดเหมือนกัน
อาจจะต้องเป็นคนยกมือยอมรับว่า
ไม่ได้สะกดด้วยลอลิงเหรอที่รัก
ตื่นได้ ปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ไอวาอัญญาอายุกี่ขวบตอนนี้คะแนนคะแนนปกติค่ะไม่ได้คูณสอง
อ่า
สองขวบแปดสี่เธอนับยังไงอ่ะไอวาอัญญาเกิดเดือนไหนคะตุลาค่ะนับสิคะนับตุลาแล้ว
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
หรือว่าคิดว่านี่คือกรกฎา
เจ็ดเองก็บอกแล้วว่ามีสติเยอะๆเพราะตอนนี้เอ้ยเราอย่า
ไม่ธรรมดา
เราอย่าเพิ่งชะล่าใจโอ้ย้ำทำไม
ต้องเป็นการขุดหลุมฝังลงไปแหละ
สิ คุณลุงฟัง
เดี๋ยวต้องให้อัญญามาเฉลยละ
ใช่ไหมคะนี่มา
อ่าอัญญาอัญญาช็อกโกแลตอยู่ที่ไหนคะลูกไหนชี้ซิช็อกโกแลตอยู่ตรงไหนคะ
อุทาน
ไหนยืนขึ้นมาดีๆอ่ะช็อกโกแลตอยู่ไหนชี้เลย
อ่ะยืนขึ้นมาก่อน อ่ะช็อกโกแลตอยู่ไหนชี้ก่อนชี้ก่อน
จักรเล
เออ
แล้วอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอยู่ไหนคะช็อกโกแลตนี
อยู่อ่ยู่อีกข้างหนึ่งนะคะอ่ะในเมื่อเจ้าตัวเฉลยเองขนาดนี้แล้วคำตอบก็คือจักรแล้ค่ะ
แล้วพี่เห็น
ซึ่งข้อนี้ตอบข้อไหนก็ถูกหมดเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าไอวาชอบเต้นทุกเพลง
หา
ชอบเต้นถ้า
เต้นโชว์ได้ไหม
พี่ช่างและลาวะ
อ๋อน้องพีก็ชอบเต้นนะคะถ้างั้นโชว์ให้ดูสัก step หนึ่งเล็กๆได้ไหมคะ
พี่วาเต้นโชว์ได้ไหมคะ
ที่ชนเลยอ่ะที่ชนเลย
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงแล้วพี่วาเต้นโอเคไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะอายเหรอ
เขินเขิน
เออแต่ที่จริงแบบได้ได้ทุกเพลงได้ทุกเพลง
แต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
พูดตั้งแต่ว่าอะไร
ตอนนั้นแกงส้มน่าจะแบบว่าสามขวบไหมลูก
สามจริงเหรอคะ
ข้อต่อไปอะฮะ
ข้อต่อไปเลยโอเค
นี่อ่ะขึ้นมา
เออ
แต่ถ้าเผื่อถามผมนะคำตอบที่ดีที่สุดคือเมียชอบอะไรเราก็ชอบอย่างนั้น
ดูเลย ก็คือไม่ได้เป็นคนถู
อ๋อ
ต้องถูกใจคนถูก่อนอ่
ค่ะ นะคะ
โอเค
าอย่างที่ออยถืออยู่ตรงนี้คือ
ถ้า ค่ะ
Peaceful Story
อ่
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นพีชมันจะสดชื่นนะคะหอมแบบสดชื่นถ้าใครชอบแบบ
า
fruity fruity ในกลิ่นนี้ก็คือจะเหมาะมากนะคะ
นี่ดัชนี่
อ่าอันนี้
อันนี้มีเบอร์กามอตมีเป็นกลิ่นธรรมชาติ
อ๋อเอาใหม่ไม่
ค่ะ Peaceful Peaceful Story เขาก็จะให้ความแบบหอมดอกไม้เหมือน
พิฟู
หอมดอกไม
กันนะคะอ่ะ
้ อันนี้ Dancing อันนี้จะเป็นแบบกลิ่นกุหลาบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบถ้าใครเป็นสายแบบว่าเจ้าหญิงอย่างเงี้ย fairy ก็คือต้องมาทางนี้เลยนะคะดอกกุหลาบมาจิคลีน
Magic Clean
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น ขอมามีก่อนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นกลิ่น Uplift Story นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบ
ค่ะ
มีความแบบหอมแบบละมุนละมุน
หนึ่งสองสามฮึบโอเค นี่